ร้อนมาก ทุกคนคะเหลือเวลาอีกแค่สามนาทีค่ะ
ยังไม่ได้เวลา ไม่ได้เวลาแล้วเดี๋ยว
เหลือเวลาอีกนิดหน่อยค่ะ วันนี้ก็มียูทูบเบอร์ช่างถ่ายภาพเยอะแยะเลยมารอส่งขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเที่ยวสุดท้ายที่
โม
ออกจากสถานีกรุงเทพ
ช่องนี้อย่าไปเชื่อนะ
<laughs> ทุกคนอยากเห็นหน้าอาจารย์หน่อย คุณกาแฟอยู่ด้านหลังกินเลยกับชาเขียว
ฟังเอาอย่างเดียวฟังเอาอย่างเดียว
ย้อนแสงสองฝั่งเลย
ฮะ
ฮะ
ฝั่งนู้นก็ย้อนฝั่งนู้นก็ย้อน
เออช่างมันเถอะเอาคลิป
ช่างมันเอาคลิป ไปแล้วค่ะทุกคน
ขบวนรถเร็ว
หวีดสุดท้ายครับหวีดสุดท้ายของขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ที่วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
เสียงหวีดสุดท้ายของขบวนรถเร็วหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
จะออกจาก
เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันครับหวีดลั่น
สถานีกรุงเทพ พรุ่งนี้นะคะ จะเป็นเที่ยวแรกที่จะ
โอ้ยลมแรงนะ
ขึ้นวิ่งที่สถานีกลางบางซื่อ
หวีดแล้วแต่ยังไม่เคลื่อนตัว
ทุกคนคะรอส่งขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งด้วยกัน
ก็มาอำลากันนะฮะลำลา ไม่ได้หนีหายตายจากนะครับแต่ว่าแค่จะโยกจากสถานีนี้ไปอยู่สถานีหนึ่งแค่นั้นเอง
ใช่ ต่อไปเราก็คง
เปลี่ยนแค่ต้นทางปลายทาง
จะได้ถ่ายเฉพาะขบวนที่เป็นชานเมืองท่องเที่ยวแล้วก็ภาคตะวันออก ก็ถ้ามีโอกาส
รถน่าจะมีปัญหานะครับช่างเครื่องวิ่งลงไปแล้วเมื่อกี้
จะ ไปถ่ายที่บางซื่อให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนได้ดูกัน
อ่ามาขึ้นมาแล้ว
ค่ะ เมื่อกี้เลทนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าน่าจะแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่เลทไม่ถือว่าเลทมากค่ะ
การเดินทาง
ถ้าในนาฬิกาก็คือ
ของขบวนรถเร็วหนึ่ง
สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาทีค่ะ
กรุงเทพสถานีรถ ออกจากสถานีกรุงเทพสิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ก็จะเปลี่ยนเวลาเดินรถนะไป
เรามาส่งด้วยกันค่ะ
อยู่ที่ สถานีกลาง
ขบวนที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะคะทุกคน
ก็เป็นการประมาณสามนาฬิกานิดๆนะ
จะมีตู้หาดใหญ่พ่วงไปด้วย
พรุ่งนี้ก็จะไม่มีขบวนนี้แล้วนะแล้วก็ขบวนรถเร็ว
แล้วก็เสียดายเหมือนกันค่ะ <chuckles> ต่อไปมื้อ
ที่นะครับหลังจาก
เที่ยงพอเสร็จแล้วก็คงไม่ได้เข้ามาที่หัวลำโพง
เดินรถจากจากหัวลำโพงจากสถานีกรุงเทพ
ถ้าเกิดว่าเป็นวันหยุดก็ถึงจะได้ไปดูที่สถานีกลาง
เดินรถ ออกจาก
แต่ว่าพรุ่งนี้รถจะไปนะคะ รถไปตอนเที่ยงเนี่ยแหละค่ะ
ทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนแปลงนะครับเราเปลี่ยนแปลง
ก็ ภาวนาว่าให้ทันขบวนแรก
ไปปรับเปลี่ยน
ก็คือรถเร็ว หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ที่ออกจากสถิ-สถานีกลางบางซื่อค่ะ
ตัวนะครับไม่ถึงว่าเฉพาะ ผู้โดยสารนะพนักงานบางคนก็ประจำที่นี่ก็ไปอยู่ที่โน่น ก็ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป เหมือนหมอชิตนะฮะมีการโยกย้ายแม้กระทั่ง สวนจตุจักรนะครับแต่เป็นตลาด
ยังไม่ออกค่ะทุกคน
ถูกโยกจากแถวสนามหลวงก็ไปอยู่ที่ จตุจักรณปัจจุบันนี้นะฮะ มีสนามเฉลิมโลกที่
รถจ้อง หนึ่งเจ็ดหนึ่ง อย่างเดียวเลยตอนนี้
ที่ผมก็
ไม่ออกค่ะ
ทุกอย่างทุกคนก็ปรับตัว ตรงนี้เหมือนกัน เมื่อโยกไปอยู่ที่โน่นแล้วก็ต้องปรับตัวมันก็จะเหมือนที่นี่ก็เป็น ดอนเมืองนะครับแล้วก็
ต่อไปตรงนี้ก็จะคล้ายๆสถานีย่อยค่ะ
สถานีกลางบางซื่อก็จะเป็น
ก็จะเป็นชานเมือง เป็นภาคตะวันออกแล้วก็เป็นขบวนท่องเที่ยว
ใช้ ที่ ตามปลายทาง
น้ำตก
นะ
ก็ยังออกจากตรงนี้อยู่นะคะ
ก็จะเป็นรถธรรมดา
ก็ยังสตาร์ทจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงอยู่
แล้วก็รถ ก็ที่หัวลำโพง ขบวนสองสามสามสองสามสี่รถวินขบวนของ ศูนย์เจ็ดสอง